สวัสดีนักเรียนป .1 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์เดี๋ยววันนี้ครูจะมี 2 ใบงานให้เรียนทำในสัปดาห์นี้นะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของวัสดุนะครับ คุณสมบัติวัสดุในชีวิตประจำวันนะครับ วัสดุในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นช้อนครับเนี่ย ช้อนนี่มีความแข็งนะครับ มีความแข็งนะครับ นะหรือว่าจะมีเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นผ้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผ้าก็จะมีความนิ่มใช่ไหมครับ ทีนี้ในคำชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่าให้ระบายสีน้ำเงินในวัตถุที่มีความนุ่มนะครับ อันไหนนุ่มนิ่มนะครับ ก็คือให้ระบายสีน้ำเงิน ส่วน ก้อนเมฆอันไหนนะครับ แข็งเนี่ยวัสดุชิ้นนั้นแข็งเนี่ยให้ระบายสีแดงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสัก 1-2 ข้อแล้วกัน นะครับ อันแรกเนี่ยกระทะนะครับ กระทะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันแข็งใช่ไหมครับ ก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีอะไรเอ่ย สีแดงนะครับ ลงไปในก้อนเมฆนะครับของกระทะเลยนะ ก็ระบายไปนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งตุ๊กตาผ้านะครับ ตุ๊กตาเนี่ยผ้ามันก็บอกแล้วว่าตุ๊กตาใช่ไหมครับ ตุ๊กตาเนี่ยก็จะมีความนุ่มนิ่มนะครับ เป็นตุ๊กตาผ้านะครับ ก็จะมีความนุ่มนะครับคุณสมบัติก็นุ่ม วัตถุนุ่มเนี่ยก็ให้ระบายสีน้ำเงินนะครับ ลงไปในก้อนเมฆนะครับ ก็ทำไปจนครบนะครับ ทั้ง 12 อันนะครับ 12 ก้อนเมฆนะ โอเค แล้วพอทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนมาดูนะครับ มีคำถามอยู่ 6 ข้อนะครับ ให้กากบาทข้อที่ถูกที่สุดนะครับ ลงไปในหน้าข้อนะครับ ก็คือ 1 ข้อจะมี 3 ตัวเลือกนะครับกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายนะครับ ข้อ1เนี่ยเขาบอกว่าวัตถุใดทำจากวัสดุหลายชนิด หมายความว่าวัตถุชิ้นนั้นเนี่ยไม่ได้ทำมา เพียงแค่วัสดุชนิดเดียวนะครับ หรืออย่างเช่นเนี่ยช้อนเนี่ย นะครับ ช้อนเนี่ย ทำมาจากโลหะใช่ไหมครับ ก็เพียงชนิดเดียว แต่ถ้า นะครับอาจจะเป็น วิทยุแบบนี้นะครับเนี่ยวิทยุเนี่ย นะครับ มันก็มีหลายองค์ประกอบอย่างเช่นเสาที่เป็นเหล็กนะครับ ตัวเรือนที่เป็นพลาสติกเนี่ย อย่างเนี้ยก็คือเป็นวัตถุที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิดนะครับ ก็คือ วัตถุชิ้นนั้นทำจากวัสดุตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนะครับ ก็ลองมาดูว่าลูกปิงปอง กอไก่เนี่ยลูกปิงปองทำจากอะไรนะครับ หรือคอไข่ตะเกียบนะครับทำจากอะไร แล้วก็ดินสอเนี่ยทำจากอะไรลองสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเป็นลูกปิงปองเนี่ยก็จะทำจากพลาสติกใช่ไหมครับ แล้วก็ขอไข่เนี่ยตะเกียบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะเกียบไม้นะครับ ไม้ก็ไม้ไปเลยเนาะไม่มีไม้มาปนกับเหล็กนะครับ หรือตะเกียบที่เป็นเหล็กก็เป็นเหล็กเป็นโลหะก็เป็นโลหะไปเลย หรือ พลาสติกก็คือพลาสติกไปเลยนะครับ ไม่มีอย่างอื่นผสมนะครับ แต่ข้อคอควายเนี่ยดินสอเนี่ยดินสอ1แท่งนะครับ ประกอบไปด้วยไส้และก็ตัวของมันใช่ไหมครับ ตัวดินสอ เวลาตัวดินสอเนี่ยข้างในเนี่ย ก็จะเป็นวัตถุชนิดหนึ่งนะครับ วัสดุชนิดหนึ่งนะครับ ส่วนไม้ที่อยู่ข้างนอกดินสอก็คือตัวดินสอเนี่ยก็คือเป็นไม้ใช่ไหมครับ ก็คือวัสดุอีกชนิดหนึ่งนะครับ ถ้านักเรียนจะตอบเนี่ยลองดูซิว่านักเรียนจะตอบข้อไหนที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิดนะครับ หรือ ไปข้อ2นะครับ ลองดูข้อ2นะ อันนี้ครูก็ลองใบ้ๆให้นะครับ ข้อ2เนี่ยวัตถุใดทำจากวัสดุที่ยืดได้นะครับ ก็ยืดได้นะครับ เรานึกถึงอะไรบ้างนะครับ ที่ยืดได้ก็ไก่ผ้าห่มยืดได้ไหม นะครับขอไข่ถุงเท้ายืดได้ไหมนะครับ หรือคอควายไม้บรรทัดยืดได้ไหมนะครับ ผ้าห่มส่วนใหญ่ยืดไหมลูก หรือว่า ของถุงเท้าเนี่ยเวลาถ้าถุงเท้ามันยืดไม่ได้เนี่ยเราจะใส่ได้ไหมนะครับ หรือไม้บรรทัดเนี่ยไม้บรรทัดยืดได้ไหมนะครับ ลองดูนะว่าอันไหนสามารถยืดได้นะครับ ก็ลองทำดูให้ครบทั้ง6ข้อนะครับ <coughs> ลองดูว่าอันไหนถูกที่สุดนะครับ ก็ลองกามานะครับ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะครับ แล้วก็มีใบงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับที่ อยู่ในชีวิตเรานี่เองนะครับ ทีนี้ภาพนี้ก็มีเด็กนะครับกำลังฟังเพลงจากหูฟังนะครับ เขาก็บอกว่าไอ้จากภาพเนี่ยแหล่งกำเนิดเสียงก็คืออะไรเอ่ย สิ่งที่เปล่งเสียงหรือสิ่งที่มีเสียงออกมานะครับ ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตามงานวัดเนี่ย เขาก็จะมีดนตรีใช่ไหมครับ ก็จะมีพวกตู้ลำโพง อันนั้นก็คือเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ ก็คือพวกตู้ลำโพงนั่นเอง ก็คือแหล่งกำเนิดเสียง หรือ อย่างเช่นในโรงเรียนเรานะครับ ก็มีลำโพงนะครับ ที่เอาไว้คอยประชาสัมพันธ์คอยประกาศนะครับ อันนั้นก็คือแหล่งกำเนิดเสียง แต่ในภาพนี้เด็กเขากำลังฟังเพลงนะครับ อะไรคือแหล่งกำเนิดเสียงของเขานะครับ ก็ลองตอบมานะครับ จากภาพเนาะ จากภาพของเด็กคนนี้นะครับ แล้วก็ เสียงจากภาพเนี่ย เป็นเสียงที่คนสร้างขึ้น หรือธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ เสียงที่เกิดเองตามธรรมชาติ หมายความว่า เสียงที่มนุษย์ไม่ได้เป็นคนสร้างนะครับ ก็คืออย่างเช่นเสียงลมพัดนะครับ เสียดสีกับต้นไม้ใช่ไหมครับ ก็จะมีเสียง หรือในกรณีเสียงนกร้อง เสียงน้ำตก พวกนี้มนุษย์ไม่ได้สร้างนะครับ ก็จะเป็นเสียงจากธรรมชาติ แต่สิ่งที่เสียงที่มนุษย์สร้างเนี่ย ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกเสียงเพลงนะครับ เสียงดนตรีที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ หรือการเคาะต้นไม้ หรือว่าที่เราเอากระป๋องหรือเราชอบเคาะโต๊ะเนี่ย ก็จะเป็นเสียงที่เราสร้างขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แล้วจากภาพเนี่ยข้อ3นะครับ นักเรียนควร ฟังหูฟังแบบนี้เป็นเวลานานๆไหมนะครับ แล้ว ถ้าเราเปิดเสียงดังๆมากเนี่ย มันจะมี อะไรเกิดขึ้นกับหูเราบ้างนะครับ นักเรียนก็ลองตอบมานะครับก็ตอบสั้นๆนะครับนะ ควรฟังนานๆไหมก็ได้หรือว่าไม่ได้นะครับ ก็ตอบมาสั้นๆนะครับ แล้วก็นะครับ อีกอันนึงนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ข้อแรกเนี่ยใช้มือสัมผัสบริเวณลำคอลำคอเราจะมีลูกกระเดือกอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ นะครับ ก็คือเวลาเราเปล่งเสียงมันก็จะขยับไปด้วยนะครับ อันแรกเนี่ยในขณะที่ไม่ออกเสียงนะครับ ให้เอามือจับคอไว้นะครับ เรายังไม่ออกเสียงสังเกตว่าเป็นไงลูก มันไม่เกิดการสั่นถูกไหมครับ ของลำคอใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า ไม่มีการสั่นนะไม่เกิดการสั่นนั่นเอง แต่เวลาเราออกเสียงเนี่ย เกิดอะไรลูกเกิดการสั่นถูกไหมครับ ของลำคอนั่นเองเราก็บอกว่าเกิดการสั่นที่บริเวณลำคอนะครับ 2ใช้ไม้เคาะส้อมเสียงนะส้อมเสียงก็คือเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อันหนึ่งนะครับ เวลาเราเคาะเนี่ยมันก็จะเกิดการสั่นนะครับ เวลาเราตีเนี่ยไอตัวเหล็กของส้อมเสียงเนี่ยมันก็จะเกิดการสั่นก็จะเกิดเสียงขึ้นมานะครับ ถ้าในกรณีถ้าส้อมเสียงไม่เกิดการสั่นเนี่ยแปลว่ามันก็ไม่มีอะไรลูกไม่มีเสียงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเคาะให้มันเกิดการสั่นเนี่ยส้อมเสียงมันก็จะ มีเสียงนะครับ หรือไปดูข้อ3เนี่ย ใช้มือเคาะไม้ตีกลองนะครับ เราลองเคาะกลองดูว่าใครเคยลองเป็นนักดนตรีเนี่ยก็จะทราบแล้วว่าถ้าเราไม่ตีกลองหนังกลองไม่มีการเกิดการสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไรลูกมันก็ไม่เกิดเสียงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเวลากลองสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะทิ้งนะครับคลิปวิดีโอลิงก์คลิปวิดีโอให้อีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนลองไปศึกษานะครับว่าเสียงเนี่ยเกิดขึ้นแบบไหนนะครับ อะไรคือแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ใบงานที่ครูฝากไว้มี2ใบนะครับสำหรับเด็กๆป .1 นะครับ ใบแรกก็จะเป็นเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวัน ถ้าวัตถุไหนเป็นวัตถุที่นุ่มนะครับ ให้ระบายสีน้ำเงินนะครับ อันไหนที่เป็นวัสดุแบบแข็ง วัตถุแบบแข็งเนี่ยให้ระบายสีแดงนะครับ แล้วตอบคำถาม 6 ข้อนะครับ วัสดุหลายชนิดก็คือผสมกันตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนะครับ ถ้าวัตถุ 1 ชิ้นนะครับ ไม่ได้ทำมาจากชนิดเดียวอย่างเช่น กบเหลาดินสอแบบนี้เนี่ย ตัวเรือนของเขาเป็นพลาสติกนะครับ แต่ด้านในเนี่ยคือมี ตัวเหลาดินสอที่เป็นเหล็กอยู่ อันนี้ก็คือประกอบด้วย2วัสดุ2ชนิดขึ้นไป อันนี้เนี่ยก็คือทำจากวัสดุหลายชนิดนั่นเอง เป็นวัตถุ1ชิ้นนะครับ ก็ลองดู โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวครูทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้นะครับ อีกหนึ่งวิดีโอนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็ลองไปศึกษากันดูนะ แล้วก็มาตอบคำถามในอันนี้นะครับ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีครับ